ฟังจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องวันต้องห้ามตามความเชื่อไทย ตำนานคติโบราณ เคยได้ยินไหมครับ ที่ผู้ใหญ่ชอบพูดว่าวันนั้นไม่ดี วันนี้ไม่ดี วันนั้นทำได้ วันนี้ทำไม่ได้ ขึ้นบ้านวันเสาร์ เผาผีวันศุกร์ โกนจุกวันอังคาร พุธห้ามตัด พฤหัสห้ามถอน สงฆ์ 14 นารี 11 วันนี้เรามาฟังกันครับ วันต้องห้ามเหล่านี้ แต่จะมีสักกี่คนที่สามารถตอบเราได้ว่าทำไมถึงต้องห้ามวันเหล่านี้ทำไมห้ามทำการดังกล่าว บางครั้งเพื่อนๆอาจจะตอบว่าเพราะโบราณท่านถือ แต่ทำไมถึงถือเอาวันดังกล่าวด้วยเหตุผลอันใด บางข้ออาจมีเหตุผลที่ยังพอหลงเหลืออยู่ว่าทำไม แต่วันต้องห้ามบางวันก็ไม่ทราบถึงเหตุผลดังกล่าว ยังไงก็ตามนะครับ คติความเชื่อเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ผมว่าเพื่อนๆเชื่อไว้บ้างก็ไม่เสียหายนะครับ เรามาฟังกันนะครับ วันแรกนะครับ ขึ้นบ้านวันเสาร์ เนื่องจากวันเสาร์ตามหลักโหราศาสตร์แล้วถือว่าเป็นวันแห่งโทษทุกข์ และดาวเสาร์ยังจัดเป็นดาวแห่งบาปเคราะห์อีกด้วย แต่การขึ้นบ้านใหม่ต้องการความร่มเย็น ความสุข และความมั่นคงถาวร ความเจริญ ดังนั้นคนโบราณจึงห้ามไม่ให้ประกอบพิธีเกี่ยวกับการปลูกสร้างบ้านเรือน เช่นการยกเสาเอก วางศิลาฤกษ์ เปิดป้ายอาคาร หรือแม้กระทั่งการย้ายเข้าสู่บ้านใหม่นะครับ ต่อมานะครับ เผาผีวันศุกร์ ตามคติโบราณท่านห้ามทำการฌาปนกิจศพกันในวันศุกร์ เพราะถือว่าวันศุกร์นั้นไปคล้องจองกับคำว่าสุข ดังนั้นเมื่อเอาความสุขไปให้คนตายเป็นการกระทำอันไม่เป็นมงคล ความทุกข์ทั้งหลายก็จะตกมาถึงคนที่เป็นผู้ที่ทำการดังกล่าว ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ก็คือดาวศุกร์เป็นดาวรื่นเริง บันเทิงใจ ดาวสังคม และความรัก ซึ่งตรงกันข้ามกับความทุกข์ ความหม่นหมอง ดังนั้นคนโบราณจึงได้ห้ามทำการดังกล่าวเอาไว้ และมีคำพูดที่ให้ท่องกันติดปากว่า เผาผีวันศุกร์ให้ทุกคนยังอยู่ ต่อมานะครับ โกนจุกวันอังคาร วันอังคารนั้นถือว่าเป็นวันแรงวันหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดาวอังคารคือดาวแห่งเทพเจ้าของสงคราม คนโบราณท่านว่าวันแห่งสงครามนี้เหมาะแก่การออกรบหรืองานที่ต้องการความแข็งแกร่ง ความเด็ดขาดมากกว่า ไม่ควรใช้วันดังกล่าวเพื่อกระทำการที่เป็นมงคล หรือต้องการความร่มเย็น ความผาสุก และลาภผลต่างๆ เช่นการโกนจุก การขึ้นบ้านใหม่ พิธีมงคลสมรสเป็นต้นนะครับ เพราะถ้าหากนำวันนี้ไปใช้แล้วก็อาจจะมีการทะเลาะวิวาทกัน หรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ได้ เพราะดาวอังคารยังจัดว่าเป็นดาวแห่งอุบัติเหตุอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับแต่งงานวันพุธในทางโหราศาสตร์เราจะรู้ได้ว่าดาวพุธเป็นดาวแห่งความแปรปรวนมักมีการโคจรที่ผิดปกติอยู่เสมอเดี๋ยวดีเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเดินเร็วแต่สักพักกลับเดินถอยหลังด้วยสาเหตุดังกล่าวนะครับคนโบราณจึงถือว่าดาวพุธเป็นดาวที่หาความแน่นอนและความมั่นคงไม่ได้จึงไม่ควรเป็นอย่างยิ่งที่จะใช้วันนี้นะครับเป็นวันประกอบพิธีมงคลสมรสเพราะอาจจะทำให้คู่บ่าวสาวมีจิตใจที่โลเลไม่มั่นคงกับคู่ครองของตนเองซึ่งจะนำพาไปสู่การนอกใจและการหย่าร้างกันในที่สุดครับ ต่อมานะครับพุธห้ามตัดพฤหัสห้ามถอน วันพุธห้ามตัดผมและตัดไม้เพราะวันพุธเป็นวันแห่งการเจริญเติบโตและวิวัฒนาการถือว่าถ้าตัดผมวันพุธ จะทำให้ปัญญาทรามส่วนวันพฤหัสนั้นเป็นวันครู เป็นวันที่นิยมเรียนวิชา ทำให้มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองดังนั้นไม่ควรถอนหรือโค่นทำลายสิ่งต่างๆใดๆก็ตามนะครับในวันพฤหัสนี้ ทางโบราณยังห้ามเรื่องการแต่งงานอีกด้วยเพราะถือว่าวันนี้เป็นวันครูดังนั้นไม่ควรกระทำการดังกล่าวในวันนี้เพราะถือว่าเป็นการไม่เคารพนับถือครูบาอาจารย์ครับ ต่อมานะครับสงฆ์14 นารี 11 ความหมายคือท่านห้ามไม่ให้ทำการใดๆให้แก่พระสงฆ์ในวันขึ้น14ค่ำและแรม14ค่ำทั้งสิ้นเช่นการบวชนาคการอุปสมบทและการฉลองพระเป็นต้นเพราะถือว่าวันนั้นเป็นวันโกนพระสงฆ์ทุกรูปจะต้องปลงผมในวันนั้น ถือเป็นการตัดราศีของพระท่านจึงไม่ควรให้ท่านทำการมงคลใดๆ ส่วนนารี 11 นั้นนะครับโบราณท่านห้ามไม่ให้ทำการใดๆก็ตาม ที่เกี่ยวข้องกับสตรีเพศในวันขึ้น11ค่ำ และวันแรม11ค่ำ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสมาคมสตรี เปิดโรงเรียนสตรีหรือหอพักสตรีก็ตามนะครับผม เป็นความเชื่อโบราณความเชื่อต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเพียงความเชื่อโบราณซึ่งท่านถือเป็นคติสืบต่อกันมาจริงๆแล้วความเชื่อที่เกี่ยวกับวันต้องห้ามของโบราณนั้นยังมีอยู่อีกนะครับแต่เป็นความเชื่อที่คนเรามักจะไม่ค่อยจะเคยจะได้ยินนะครับ ไม่บ่อยเท่าวันต้องห้ามดังกล่าวเหล่านี้ซึ่งเราอยู่ในยุคปัจจุบันยังคงไม่สามารถ หาเหตุผลได้ถึงคติความเชื่อเหล่านี้ว่าทำไม คนโบราณถึงจะต้องกำหนดกฎเกณฑ์วันทำการดังกล่าวว่าวันนี้ทำได้หรือไม่ได้โดยใช้เหตุผลอย่างไรก็ตามคนไทยกับความเชื่อในหลายๆเรื่อง ก็ยังคงแยกกันไม่ขาดอยู่ดีนะครับแม้แต่ในยุคปัจจุบันก็ตาม ฟังจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ